ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พี่ชายแตงโม เคลื่อนไหวล่าสุด แจ้งข่าวดีแบบนี้ แห่คอมเมนต์สนั่น ออกมาแจ้งข่าวดี ก่อนถึงวันพิธีฌาปนกิจแตงโม น้องสาวแล้วสำหรับต่อยดายศ หรือพี่ชายแตงโม ที่ล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลส่วนตัว เรียกว่าทำเอาแฟนๆ รวมถึงชาวเน็ต ที่แห่กันเข้ามาคอมเมนต์สนั่น เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน ก็ใกล้ถึงวันทำพิธีฌาปนกิจ แตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์นักแสดงสาวชื่อดังที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกห้า นี้แล้ว และถึงแม้ว่าแตงโมจะเสียชีวิตลงได้เกือบ สาม เดือนแล้ว แต่ยังคงอยู่ในใจของใครหลายคน โดยเฉพาะพี่ชาย ต่อยดายศ ที่มักจะโพสต์ภาพพร้อมข้อความคิดถึงแตงโม น้องสาวเสมอ ล่าสุด สดๆร้อนๆ วันนี้ ยี่สิบ พฤษภาคม หกห้า ต่อยดายศพี่ชายแตงโม ก็ได้แจ้งข่าวดีด้วยการโพสต์ภาพโชว์ผลตรวจการตั้งครรภ์ของภรรยา แต่ไม่มีการเขียนแคปชั่นใดๆ มีแค่เพียงรูปอีโมจิหัวใจสีแดงหนึ่งดวง เท่านั้น แต่ก็มีการเข้าไปเขียนในคอมเมนต์ที่โพสต์ว่า ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงมากๆนะครับ ข่าวดีครับ ยาดาจะมีน้องเพิ่มอีกคนครับ และต่อมาต่อยดายศพี่ชายแตงโม ก็ได้โพสต์ภาพที่พาครอบครัวเข้าวัดทำบุญ พร้อมเขียนข้อความถึงแตงโมน้องสาวว่า ทำบุญอุทิศส่วนกุศล แด่คุณตาคุณยาย น้องโม ขอให้เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ด้วยเถิด สาธุ ซึ่งก็มีแฟนๆ รวมถึงชาวเน็ต เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับต่อยดายศ พี่ชายแตงโม กันอย่างมากมาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ